เหตุผลของการที่เราควรลงคลิปสั้นนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ลองถามตัวเองดูนะว่า เราอะชอบดูอะไรที่มันยาวๆหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวๆก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าหากว่าคลิปนั้นไม่ใช่คลิปที่เราชอบจริงๆ ถูกใจแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์เราจริงๆเงี้ย เราจะหยุดแวะหรือจอดเสียเวลาดูไหม ถ้าหากว่าเราไม่ได้ชอบจริงๆนะ พี่ไข่ว่า พี่ไข่คนหนึ่งอะที่ไม่ค่อยจะชอบดูอะไรยาวๆ จริง ๆ อันนี้คือความจริง พูดจากใจของตัวเอง พูดจากใจของเจ้าของก่อนอะแล้วพอเวลาที่เราอะเลื่อนไปเจอคลิปสั้น ใช่ไหม แล้วก็หยุดมองแป๊บเดียวใช่ไหมมันก็สนุกสนานมันก็เพลิดเพลิน แล้วก็ไหลไปก็เจอเรื่องใหม่อีก ไหลไปก็เจอเรื่องใหม่อีก สนุกสนานอยู่ไปอยู่มาแล้วก็หลงอยู่ในดงของคลิปสั้น เอาจริง ๆ แล้ว เราต้องยอมรับแล้วแหละว่าสมาธิเราอะสั้นลง พอเวลาที่เราดูเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่เราอะไม่ได้สนใจมากพอ เราจะมีความรู้สึกเครียดและไม่สนุก แต่ถ้าหากว่าเราดูคลิปสั้น เราดูอะหลาย ๆ คลิป และเราจะเพลิดเพลิน ดูจบก็จะดูคลิปใหม่ มันจะเป็นเรื่องใหม่ต่อเรื่องต่อเรื่องไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันจะเพลินใช่ไหมคะ เอาไปเอามา เราใช้เวลาในการดูคลิปสั้น เยอะมากกว่าการดูคลิปยาว อันเนี้ยจริงเลย แต่การดูคลิปสั้นก็จะสนุกไง ดูแป๊บเดียวก็จบ ดูแป๊บเดียวก็จบแบบเนี้ยใช่ปะนี่แหละก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องให้ความสำคัญในการลงคลิปสั้น ลงคลิปสั้นให้มีความสั้นกระชับ ฉับไวได้ใจความ แบบไหนก็ได้ที่เราชอบที่เป็นเราสนุกสนานเฮฮาบันเทิงสาระไม่สาระ <laughs> แบบไหนก็ได้นะคะ คลิปสั้นไม่จำเป็นต้องเป็นสาระนะคะ จริงๆค่ะเสิร์ฟความบันเทิงเสิร์ฟความสนุกสนานเสิร์ฟความตลกก็ได้นะคะ หรือใครที่เป็นสายให้ความรู้ก็เสิร์ฟคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ก็ได้นะคะ เราก็แล้วแต่เราจะ create แล้วก็ดีไซน์ออกมานะคะเพราะพี่ไข่บอกเลยว่าพี่ไข่ก็เป็นคนหนึ่งที่เพลินอยู่กับคลิปสั้นมากกว่าการที่จะจดจ่ออยู่กับคลิปยาว ถ้าหากคลิปนั้นเราไม่รักไม่ชอบจริงๆ พี่ไข่ก็จะไม่แบบว่าจอดดูจนจบได้นะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าพี่ไข่ก็ไม่สามารถที่จะจอดดูจนจบได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ไปต่อทำต่อ วิธีการหนทางมีมากมาย คนที่ทำแล้วประสบผลสำเร็จก็เยอะแยะมากมายสำเร็จแล้วก็สำเร็จได้อีกก็ยังทำต่อ เขาก็ยังเติบโตขึ้นเยอะแยะมากมาย เพราะอย่างนั้นเราก็จะต้องเป็นคนนั้นให้ได้นะคะ ผู้ที่ประสบผลสำเร็จมาส่งวิธีการให้ก็เยอะแยะมากมาย อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะเรียนรู้หรือว่าศึกษาลงมือทำและก็ปรับเปลี่ยนหรือเปล่า ทั้งหมดเนี้ยไม่อยู่ที่ใครเลยนอกจากตัวของเราเองนะคะทำอะไรนานๆเดิมๆซ้ำๆมันก็มีบ้างละเบื่อท้อ นอยพี่ไผ่ก็เป็นมันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่วันนี้พี่ไผ่บอกตรงนะ เราต้องทำเพราะว่าเราตัดสินใจที่จะเดินเส้นทางนี้แล้ว เราก็ต้องทำต่อแล้วก็ไปต่อ ส่วนตัวพี่ไผ่คุยกับตัวเองจบตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าพี่ไผ่มีเป้าหมายมาเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรนะคะ เพราะงั้นพี่ไผ่ก็จะไม่กลับมาถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองอีกว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรทำไมทำแล้วไม่เป็นผลลัพธ์จะไม่กลับมาถามตัวเองอีกแน่นอนนะคะ เพราะพี่ไผ่คุยกับตัวเองจบตั้งแต่ครั้งแรกที่จะลงมือทำแล้วนะคะ และก็ถ้าหากว่าเราทำอ่ะมันก็มีบ้างแหละเหนื่อยท้อนอย สนุกไม่สนุกสำเร็จไม่สำเร็จล้มเหลวบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่ารสชาตินะคะ วันหนึ่งที่เราประสบผลสำเร็จแล้ว เรื่องเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเพียงแค่เรื่องเล่านะคะพี่ไผ่ขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ ส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ